พรรคประชาชนวันนี้นะคะ
อืม
อืม
คือพรรคที่ทำรัฐประหารเงียบในสภา ยึดอำนาจ
ครับ
อืม
รัฐจากพรรคเพื่อไทยไปมอบให้ภูมิใจไทย
อืม
แล้วกำลังจะทำให้ภูมิใจไทยเนี่ยกลุ่มทั้งเสียงของสภาล่าง
ครับ
กลุ่มทั้งเสียงของวุฒิสภา และกำลังจะกุม
อืม
อำนาจ ในการสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม
โดยที่พรรคประชาชนเป็นนั่งร้านให้
อืม
เพราะฉะนั้นสำหรับแขกพรรคพรรคส้มเนี่ยเป็นพรรคที่ตายทั้งเป็น
ครับ
เป็นฟาร์ม
อืม
ใช่
ลิง และเล่นละครลิง
อืม
ครับ
ละครเอ็ม
อืม
โอ เอ นั้นนะคะ เป็นละครตบตาประชาชน
อืม
เป็นละครลิงฉากหนึ่ง
อืม
ร่างของภูมิใจไทยเนี่ยมันตรงกันข้ามกับจุดยืนของพรรคประชาชนไง จุดยืนของพรรค
อือฮึ
ใช่
ประชาชนก็คือเขียนว่าแก้รัฐธรรมนูญก็คือแก้ ไม่ต้องไปเมนชั่นว่า
ครับ
หมายถึงหมวดหนึ่งหมวดสองหรือยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองแก้ก็คือ
ยกเว้นหนวดหนวดสอง
อืม
แก้ ไม่ต้องไประบุลงในรายละเอียด
อืม
แต่ของพรรคพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเขาระบุชัดเจนว่า
อืม
ยกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองแล้วในสมัยก่อนนะพวกคุณจะเป็นจะตายที่พรรคเพื่อไทยอ่ะเขียนว่ายกเว้นหมวดหนึ่งหมวดสองและณวันนี้
ครับ อืม
อืม
ณวันนี้ณัฐพงศ์บอกว่าเป็นสิทธิ์ของพรรคภูมิใจไทยโดยเต็มที่เลย ที่จะเสนอร่างของตัวเองแล้วถ้าพรรคภูมิใจไทยได้รับเสียงสนับสนุนเป็นเสียงมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบหกเสียงมันก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของพรรคภูมิใจไทย
เออ
อืม
คือวันนี้นะคะคุณผู้ชมอุ้มสมกันสุดๆไม่มีขบฏไม่มีเฟียสไม่มีเถียงไม่มี
เนี่ยแล้ว เซ้งพรรค
อืมอืม
โกรธไม่มีผิดหวังไม่มีแบบเศร้าเสียใจโศกาอาดูรใดๆทั้งสิ้น
อืม
ถ้าอนุมีแค่ร้อยสี่สิบหก และสวนี่เป็นการประชุมร่วมรัฐสภาสวมีเท่าไหร่ครับแขก
อืม
เอาเสียงสว
สองร้อย
ไม่อยากจะพูดนะสวก็สามารถมาร่วมโหวตได้
เออ
ร่างภูมิใจไทยมันมาเห็นเห็น